สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอร์แดอร์ครับผมวันนี้ยังอยู่ที่งานมอเตอร์เอ็กซ์โปอยู่นะครับและขณะนี้อยู่ที่บูธของทาง a l p h a าวอร์นติสนะครับแบรนด์ของคนไทยที่ต้องบอกว่าออกแบบมาสวยๆรถก็โอเคด้วยนะครับซึ่งวันนี้เขามีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันทีละสเต็ปดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยที่บูธของทาง a l p h a าวอร์นติสเนี่ยเขาจะมีอะไรมาโชว์กันบ้างนะครับเริ่มต้นก่อนนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น New Horizon 300ซึ่ง ออกแบบมาใหม่สวยกว่าเดิมอีกนะครับแต่ว่าคนที่จะคุยกับผมนั้นต้องบอกว่าให้เขาคุยกับผมดีกว่าผมพูดคนเดียวผมจะไม่รู้รายละเอียดมากมายสวัสดีครับเก่งครับสวัสดีครับครับผมขออนุญาตใส่ไม้นะครับง่ายๆเลยครับวันนี้ทาง a l p h a Vol นัทตก็มาเปิดตัวที่ EXPO เหมือนเช่นเคยใช่ครับ เพราะว่าจริงๆคือเราเอาจริงออกจางอยู่แล้วใช่ตั้งใจทําตลาดในประเทศไทยอยู่แล้วครับต้องบอกนิดนึงนะคบเพื่อนๆเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าแบรนด์อัลฟาวอลนัตติสนั้นเป็นแบรนด์ของคนไทย100%ใช่ครับเนาะใช่ครับออกแบบทั้งหมดโดยคนไทยใช่ครับอืมและวันนี้ครับที่เรากําลังจะดูอยู่ก็คือนี่เลยคันนี้เลยใช่อ่ะมันคืออะไรครับเก่งครับ New h o r i z o n 300 ABS พี่จอน New Horizon 300 ABS ใช่ครับนั่นหมายความว่าในขณะนี้เนี่ยรถคันนี้มีการใส่ระบบเบรก ABS เข้าไปแล้วใช่ครับเปรนของ b o บ e ของ b o s c h e เป็น Dual Channel ใช่เพราะว่าสามารถมีเซ็นเซอร์ทำได้สแกนทั้งน้อหน้าและหลังใช่โอเคแบบคู่นะครับแสดงว่าตัวของเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็คือเป็นของเยอรมันเลยเป็นของเยอรมันเลยครับโอ้แจ๋วไปเลยคือคุณภาพของเราเนี่ยเราจะเน้น ตัววัสดุเกรดคุณภาพม,มาให้ทางลูกค้าอยู่แล้วโอเค,ะคฉะนั้นณนขนาดนี้ตัวที่เป็น Horizon 300ก็คือมีระบบ Dual ABS จากโรงงานเป็นของบอสเลยนะจ๊ะอ่ะทีนี้คันนี้มีความแตกต่างกับคำว่า Horizon 300ที่เราเคยรีวิวรีวิวกันไปหลายอย่างเลยใช่ไหมหลายอย่างเลยครับอะไรบ้างครับเก่งครับ ผมาะเท้าความนิดหน่อยอ่ได้ตัว Horizon 300เนี่ยเราจะเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมนะครับที่ดูแล้วหรูหราลักชวรี่ขับแล้วดูดีมีสไตล์ส่วนตัวของ New Horizon 300เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมาตามคาแรคเตอร์ของผู้ใช้าาทำให้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นทำให้เหล้าใจมากยิ่งขึ้น เน้นเป็นลักษณะของพรีเมียมสกูตเตอร์สายสปอร์ตเลยใช่แต่ยังคงความสปอร์ตรู้หลาไว้อย่างโอเคนะครับเช่นอะไรบ้างนะคืออย่างพาร์ทที่เราเพิ่มมาครับส่วนสำคัญสำคัญ Aero Dynamic Part ที่มีส่วนตัวรถฟอนต์วิงเลียดนะครับตัววิงเลียดด้านหน้าใช่ซ้ายขวาโอเคนะครับตัวนี้จะช่วยจับลมทำให้รถอ่ะมีการทรงตัวที่ดีขึ้นนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวคอร์รัลซัน300ตัวเก่าเรียกว่าตัวโฉมเก่าไม่มี ไม่มีอ่าอันนี้คือแบบว่าเป็นสก๊ปดักลมลรอดไปปั๊บกดลงใช่กดหน้าลงเพราะฉะนั้นมันจะลดอาการพวกหน้าลอยเกิดขึ้นเวลาโอเคอันนี้คือชิ้นแรกชิ้นแรกอ่าชิ้นที่2ตัวอันดิกาดวิงเล็ดอ่าฮะอ่าวิงเล็ดทั้งด้านล่างทําหน้าที่ในการจัดลงนะครับเวลารถวิ่งเร็วๆปั๊บจะทําให้การทรงตัวของรถได้ดีขึ้นครับผมนะครับมีการจัดลงที่ดีขึ้นนะครับไซส์บอดี้ไซส์ wide body นะครับไซส์ wide b o ก็คือ กาบข้างเป็นลักษณะของ Y body อ้นขึ้นออกมาอันนี้ก็แบบใหม่แบบใหม่ทำให้รถเนี่ยดูเต็มขึ้นอ่าประกอบกับสีพิเศษที่เราใช้อันนี้คือลูเซนเกงโอเคสีพิเศษเนี่ยทั้งสองคันที่เราทำมาเป็นสีเกดคุณภาพพรีเมียมจริงครับเป็นสีที่ผสมขึ้นมาพิเศษดูเหมือนกับมันสะท้อนแสงเลยอะใช่ใช่ไหมใช่คุณภาพเกรดเดียวสุกขางโอเค อันนี้คือต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นของ New Horizon 3 0 0นะไม่ใช่ของตัว Horizon 3 0 0ถูกต้องเป็น New Horizon 300 s 0 0ร้นะครับสปอยเลอร์หลังออกแบบใหม่ครับแยกชิ้นจากชุดเดิมนะครับแยกชิ้นสามารถดูแลรักษาง่ายนะครับ,รบให้การทรงตัวทำให้มี a e r o d y n a m i c มากขึ้นครับคือทั้งหมดที่เป็นการออกแบบในใน,ในเชิงของรถที่เป็น a e r o d y n a m i c หรือว่าลู่ลมเนี่ยรเราทดสอบมาแล้วมีการทดสอบ ใช้งานได้จริงใช้งานได้จริงโอเคใช่ออกจากโรงงานใช้งานได้จริงรเรื่องของพละกาลังเครื่องยนต์แล้วมันเครื่องยนต์ตอนนี้เราใช้เครื่องยนต์ขนาด2 7 6ร้อยี1 1> ซีซีซิงเกิลโอ่ยแมนะครับก็คุณภาพตอนนี้เราพัฒนาเรียบร้อยแล้วดีใช้ได้ดีรอบกลางรอบต่ำดีเยี่ยมดีเยี่ยมใช้ในเมืองดีเยี่ยมโอเคร้อย0 5หสบายอยู่แล้วครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราเคยเห็นในการเ,าเขาเรียกว่า เซตติ้งใหม่คือระบบช่วงล่างระบบช่วงล่างอ่าเราให้นิวคอร์เรซอนเป็นไงบ้างเราทําให้ดีขึ้นอ่าฮะอ่าเมื่อก่อนเนี้ยหลายๆท่านอาจจะบอกเอ้ยรู้สึกขับแล้วกระด้างอด้วยจากรถเราเนี่ยด้วยตัวรถบอดี้เนี่ยเป็นลองวิวเบสลองวิวเบสมันยาวใช่พอลองวิวเบสปุ๊บเราเซตช่วงล่างเนี่ยให้ให้มันมีความแข็งนิดนึงครับผมแล้วหลายคนจะอาจจะรู้สึกเฮ้ยกระด้างอ่าใช่อันนี้เราปรับครับให้มัน เหมาะส่มากยิ่งขึ้นให้เหมาะกับการใช้งานได้ทั้งในแบบสปอร์ตแล้วก็ขับแบบสบายๆคือขี่แล้วนุ่มนวลสบายขึ้นโอเคใช่ฉะนั้นก็คือว่าช่วงล่างก็มีการปรับใหม่ด้วยใช่โอเคซึ่งณขณะนี้ที่เป็น New Horizon 300มีกี่สีแอบเหลือเห็นมีสีแดงด้วยสวยมากสีพี่จอนองจะเรามีสีเทาแล้วนะครับเราก็ยังมีสีแดงนะครับ สีแดงกันมาเลดแคนดี้เฮ้ยสวยมากสวยมากใช่เป็นแม่สีสีแดงสวยเลยอ่ะสีพิเศษสีพิเศษอ๋อเหรอสีพิเศษจริงๆเราสั่งแบบเอาจริงๆถ้าคนลุกเลยสีนี้ผมชอบมากเลยถ้าเป็นแบบรถยนต์นะพี่พี่จอร์นเคยเห็นไปแล้ต้องจ่ายเงินเพิ่มใช่อันนี้คือสีเฟอร์เราให้อย่างนี้เลยสวยอะสวยใช่ผมชอบเลยคันนี้ ผมช,ชอบสีสี <laughs> สมันแบบว่าโอ้โหแบบโดนใจมากเลยแดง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 ,แดง,แดงเลยทีนี้มันเป็นตัว New h o r i z o n 300ครับราคามันเป็นยังไงบ้างราคาอย่างนี้ออโดยปกติเนี่ยถ้ามาจองในงานเราให้ราคาพิเศษเลย คือจองในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปใช่เราให้ราคาพิเศษเลยราคาแนะนำเริ่มต้นอยู่ที่124,900เดี๋ยวนะพี่เขาเดินผ่านกล้องผมหมดทุกคันเลยครับเดินผ่านหมดเลยครับโอ้โหเท่มากเลยครับต่อครับโอเคครับเท่าไหร่นะขออีกที1,000 0 0 1 0 0 0 0 0 2 0 0 0 2อ0 0 ห่อโทษ1,24,900พเาออ1 2 4 9 0 0บาทจองในงานจองในงานเท่านั้นราคาปกติ129 9อ่าฮะใช่จริงๆแล้วลดไป5,000บาทใช่ถ้าเทียบกับชุดก่อนที่ผ่านมาุ้าไหมใช่ใช่ผมว่ามันมันเปรียบเสมือนกับเป็นตัว SR ใช่ที่ให้ของพิเศษมารวมถึงสีด้วยใช่โอเคทูช Channel ใช่ s ใช่เอ s ก็โอเคแล้วคุ้มแล้วอืม บอดี้พาร์ใหม่าทกิดทั้งหมดผมชอบผมชอบสีมากผมชอบสีมากเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับวันนี้ไม่ได้มีแค่ New Horizon 300เห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยสร้างในเรื่องของเซอร์ไพรส์กับเรื่องของรถที่ออกแบบใหม่วะล่าสุดเลยใช่แล้วเราเปิด2ตัวจริงๆวันนี้อ่าใช่พาไปชมหน่อยปะได้เลยเชิญเลยครับมาครับเก่งนำเลยครับได้เลยครับผมอ่าเดินทางมานะครับแวะมาชมตัวนี้ก่อนไหมพี่เฮ้ยคันนี้คุณคุณนะเคยเทสละอ่าสวัสดีค่ะก็คือ SR ใช่ SR สองร้อย SR นะครับณขนาดนี้ยังยังมีขายอยู่ยังมีจำหน่ายอยู่เหลือไม่มากแล้วครับโอเคเพราะว่าตัวนี้มันถือว่าเป็นลักษณะของคำว่า limited edition ใช่ special special edition เลยนะครับจริงๆแล้วตัวนี้เบื้องต้นเลยเราไม่ได้ทำขายตอนแรกเราแต่งมาโชว์จำได้เพราะว่าเรามาดูกันตรงนี้เลยแล้วก็ดูว่าเออแต่งมาเท่หว่าสวยวพี่จอนบอกเฮ้ย สวยเออทำเขาไม่ทำขายอ่ะเออทําขายเลยทําเลยแล้วพอทําเลยก็มีคนซื้อด้วยถูกต้องครับขอบคุณากสวยสวยก็ยังเป็นอีกหนึ่งโมเดลของตระกูลของ Horizon ที่ยังคงจําหน่ายอยู่แน่นอนครับอ่าได้แต่ตัวแฟชชั่อีกหนึ่งตัวอ่าแต่ว่าที่พูดไปไม่ได้เป็นตัวนี้ครับมันอยู่ข้างๆครับไม่ใช่น้องเขานะครับคันนี้ครับมาดูกันดีกว่านะครับ นี่เลยสดอยู่ครับขอโทษครับมาแบบว่าล้ำลเลยนะฮะอันดับแรกก่อนเลยครับมันชื่อรุ่นอะไรครับเก่งครับตัวนี้ Alpha o r u t i s Hyperlens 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 อ๋อ Hyperlens โอเคคือมากขึ้นมากขึ้นวางขึ้นการออกแบบนี่คือเราออกแบบเองออกแบบเองทั้งหมดครับเพราะว่าสไตล์นี้ไม่น่าจะมีใครทำ ไม่ได้ก๊อปจากจีนมาแน่นอนแน่นอนโอเคอันนี้เป็นไมเรียกว่าซิ g กเน u เจอร์ของ Alpha v e n t i s ถูกต้องในเรื่องของการออกแบบสายเส้นเส้นสายตัวบอดี้ของรถนะครับหน้าตานะครับคันนี้ถือว่าเป็นโปรโตไทป์ไหมโปรโตไทป์คือโชว์ก่อนโชว์ก่อนแต่เดี๋ยวจะมีแน่ๆหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดูนะฮะอ่ะงั้นถามนิดนึงดูรูปทรงแล้วมันดูเรียกก็เป็นแนวอะไร แนวเนี่ยเราดูว่าเป็นคืออย่างนี้ผมขอเท้าความนิดนึงวิศวกรที่ออกแบบนะฮะเขามองในการออกแบบว่าให้ใช้งานอะไรที่มากกว่าอยาอ่างชื่อชัดเจนไฮเปอร์เลนจ์ใช้งานได้สะดวกสบายกว่าวาาิ่งทางไกลได้ดียิ่งขาาึ้นขับขี่สบายยิ่งขึ้นอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเขาทั้งหมดเลยทำให้ออกมาเป็นไฮเปอร์เลนจ์อะแอดเวนเจอร์เอ็กซ์พเรอร์ Adventure Explorer <ช>ก็คือสามารถที่จะเอาไปลุยได้ใช่คร<ช>ับอย่างนั้นจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยเป็นรถสไตล์ Adventure ที่เป็นเกียร์หรือเป็นออโตเมติกเป็นเกียร์เป็นเกียร์เหรอใช่เป็น Sport Adventure อโอออกแบบมาเฟียลฟ้าใช่ครับเป็นเกียร์ขอดูหน่อยสิเป็นเกียร์จริงเปล่าเออมีเกียร์ด้วยเว้ยมีเกียร์ครับ แต่ณขนาดนี้ยังเป็นคอนเซปต์อยู่ยังเป็นคอนเซปต์อยู่โอเคสวยเนาะใช่ผมชอบมากเลยใส่บอกมาดูดีอานาล่ามาตูดสวยออกแบบมากระเป๋ากระเป๋าดูเฟรมไฟหน้าด้านหน้าตรงนี้เป็นเดย์ไลท์นะพี่เป็นเดย์ไลท์ด้วยใช่อันนี้จะเป็น LED double รเจค e ตอร์ดังนั้นณขณะนี้เนี่ยตัวของเครื่องเรามีสเปคหรือยัง ตอนนี้เรากําลังดูกันอยู่ว่าตัวไหนน่าจะเหมาะสมใช้คําว่าตัวไหนน่าจะเหมาะสมแสดงว่ารถคันนี้น่าจะมีโอกาสมีแววที่จะผลิตขายจริงแน่ๆใช่ใช่ไหมใช่ครับเออแจ๋วแจ๋วแจ๋วฝากท่านผู้ชมครับคิดว่าเครื่องน่าจะประมาณเท่าไหร่อ่าอย่างไรถึงจะเหมาะสมอ่าคอมเมนต์มาได้เราอยาฟังเพื่อนๆที่รับชมอยู่ในไลฟ์หรือว่าเดี๋ยวดูทางย้อนหลังทางยูทูบนะครับลองช่วยทางอัลฟาวันติส เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบแล้วกันรูปทรงสวยแน่นอนแต่เรื่องของเครื่องว่าจะเอาเป็นบล็อกซูปเดียว2สูปหรือ350ซีซีหรือว่า500อันนี้คือส่งมาได้หมดได้ครับพีเวเดี๋ยวทางทีมงานเขาจะไปเปิดดูเองแล้วกันนะครับ,รบงั้นถามเลยว่ารถคันนี้วีแวลที่จะออกแบบมาแล้วขายจริงก็มีแน่แน่แน่นอนครับภายในปีนี้หรือปีหน้าหรือไงยิตงตอบไม่ได้ขออู้ไปก่อนเร็วๆนี้แน่นอนโอเคครับ ชื่อรุ่นอีกครั้งหนึ่งคือ h y เปอร์เลนนะครับสวยสวยนะครับถึงแม้ว่าขนาดนี้มันจะเป็นคอนเซปต์อยู่แต่ว่าเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่าคนไทยทำไม่ได้แบบเป็นญี่ปุ่นหรือว่าจีนหรืออะไรก็สิ่นนี่คือเราเป็นคนออกแบบเองประกอบเองตามนั้นนะครับสวยฮะเรามีทีมอาดีเป็นของตัวเองเชื่อครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรเนี่ยมันรวดเร็วอืใช่สวยสวยสวยตามนั้นแหละเพื่อน เดี๋ยวเราเดินดูกันต่อเพราะว่าจริงๆแล้วก็ยังมีในเรื่องของหลากสีหลากหลายใช่ไหมโอเคมาเดินดูกันดีกว่านะครับอันนี้ก็สกูลที่เป็นคอลแลบซอนสาสามร้อยพีดีเอ็มพีดีพีคอลแลบกับพีดครับผมอันนี้จะเป็นฮอโซซอน300อันนี้คือตัวแรกตัวแรกใช่ตัวที่ตัวที่เรารีวิวกันเริ่มต้นเลยใช่ครับชื่อมันมันมันคือเป็นฮิสตอรี่ของทางอัลฟาว่อย่างนั้นดีกว่าใช่ครับโอเค อ่ะดูต่อครับผมก็จะมีอีกเอ้ยคุณคุณนะคันนี้เอ r i z o n สามร้อยไซส์เอディชั่นพี่จอนไซส์เอชั่นรีวิวมาแล้วอ่าเป็นไงบ้างครับสวยครับช่วงล่างดีครับเท่ดีครับคุณครับผมครับคือนําเอาสิ่งที่เราคอมเมนต์ต่างๆนานาเอามาปรับเปลี่ยนให้มันใช้งานได้ดีขึ้นนะฮะยังมีขายไหมขายอยู่ครับขายอยู่ใช่ขายอยู่ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจิ้ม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 ดูตามคอลเลกชันของตระกูล h o r i ซ o n เนี่ย เราก็ยังมีจาหน่ายอยู่ยังมีจาหน่ายอยู่โอเคแต่ว่าเราจะเหลือค่อนข้างน้อยแล้วอย่าง SR าแต่ตัวไซน์เนี่ยเราทำมาจํากัดจริงหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยโอเคครับใช่ครับอ่ะดูต่อครับนี่ก็สไตล์เหมือนกันนะครับครับแล้วก็นี่ก็สไตล์เหมือนกันใช่มีสามสีมีสามสีอ่ะสวัสดีแกงสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราพูดถึงรถที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเลยก็คือ พอร์เรลซ้อน300มีครบทุกซีรีส์มีครบทุกซีรีส์พอร์เรลซ้อน300พอร์เรลซ้อน300 PDM พอร์เรลซ้อน300 SR ครับพอร์เรลซ้อน300 Style Edition และก็ตัวใหม่ล่าสุดของเรานี่พอร์เรลซ้อน300 ABS ABS ก็คือตัวที่อยู่ตรงนี้นะฮะตัวที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับสวยฮะแสดงว่าจริงๆแล้วที่เอามาโชว์คันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรือธงที่ต้องการจะแบบว่าให้มันเป็นสีเทา แฟลกชิะแฟลกชิปสีเทาแต่ผมก็ชอบสีสีสีแดงอ่ะใช่สวยทั้งสองทั้งสอย่างมันก็สุดกอแบบว่าอย่างนั้นดีกว่าหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พบาทใช่ครับณเวลานี้ในงานเท่านั้นใช่ครับนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ชอบในเรื่องของดีไซน์รูปทรงนะครับแล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าความไม่เหมือนใครต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบในเรื่องของการพัฒนาของเขา เพราะว่าเริ่มต้นจริงๆผมก็บอกเลยว่าไอ้นี่มันต้องแก้ไอ้นี่มันต้องปรับทางผู้บริหารทําหมดเลยใช่ซึ่งถือว่าแจ๋วมากขอบคุณมากครับผมจริงๆผมอยากให้พี่จอ่วยช่วยบอกเพราะว่าถ้าบางทีบอกจากผมเนี้ยไม่มีใครเชื่อหรอกเขาก็บอกว่าแบรนด์เขาคาตัวเองเาค่าตัวเองใช่แต่พอเรารู้ว่ามันดีอย่างนี้ก็จบไปขอบคุณครับครับผมโอเคก็ฝากเอาไว้แล้วกันเฉพาะในเรื่องของโปรโมชั่นที่เมื่อกี้นี้ในเรื่องของราคานะครับมีเฉพาะมอเตอร์เอ็กโปจองก่อนได้ก่อนรถมีเลย ใช่ครับถูกไหมใช่ครับโอเคครับมาได้นะครับมอเตกโบเดินเข้ามาดึงลึกครับอ่าเอฟฟาเวนติสจะเป็นบูธที่สวยงามอยู่อินเดงบูธได้ครับตัวนี้สิ้นเดือนสิ้นเดือนธันวาสิ้นเดือนธันวาพร้อมพร้อมส่งเลยใช่ครับนะฮะตามนั้นละกันนิวคอร์ดัซอนสามร้อยนะครับดูอัลเอบีเอสนะครับขอบคุณเก่งมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับเอาละครับไปแล้วครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวบูธหน้าจะเป็นบูธอะไรติดตามชมครับตอนนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ